สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋าพ้อกับใหม่ศรีอีกแล้วนะคะใหม่ศรีชีวิตง่ายๆในนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ Easy Life in Norway ค่ะพี่น้องคะพี่น้องคะอ่าตอนนี้เราทานข้าวเนาะค่ะเนาะทานอาหารเช้าอยู่ที่โรงแรมค่ะพี่น้องจ๋ากินเมื่อแล้วแหละอันก่อนอันไมซี่ก็ลืมทายให้เบิงตั้งแต่ทีแรกเนาะค่ะเนาะอาหารเขาก็โอเคค่ะพี่น้องจ๋าไม่เยอะไม่มากมายอะไรเท่าไหร่มี มีมีมีก๋วยเตี๋ยวมีผัดหมี่มีอะไรค่ะ พี่น้องจ๋าเสร็จแล้วเราก็พาเด็กน้อยมาเที่ยวห้างกันค่ะ พี่น้องจ๋ามากินไอติมเนาะค่ะเนาะกินไอติมที่ห้างเที่ยวห้างกันค่ะ แล้วก็กินไอติมเสร็จเราก็ไปดูหนังกันค่ะ พี่น้องจ๋านี่บรรยากาศที่ห้างของลาวเนาะค่ะเนาะบรรยากาศที่ห้างของเวียงจันทน์ค่ะพี่น้องจ๋า
หามหาม สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะแม่ ไอ้หวานสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าหลานของไหมศรีค่ะไหมศรีพาหลานมาเที่ยวห้างแล้วก็มาดูหนังค่ะพี่น้องจ๋าเราซื้อตั๋วหนังไว้แล้วเนาะค่ะเนาะซื้อตั๋วหนังไว้แล้วแล้วทีนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พามาเที่ยวห้างกันจ้ะพี่น้องจ๋า พาเด็กน้อยมาเที่ยวห้างที่เวียงจันทน์เนาะค่ะเนาะ
เราก็รอ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะเรารอประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะพี่น้องจ๋า
นครหลวงเวียงจันทน์ ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งหนังกันจ้ะ
แล้วเราก็จะไปอ่าดูหนังกัน
ซื้ออัน ซื้อบ้านนั่งไว้แล้วเนาะนั่งเรื่องย่างก่อนใช่ไหมได้บ้านนั่งเรื่องย่างก่อนหามาม่าเว้าบ่เป็น
<laughs> Mission Impossible.
เองกลางแผล
Mission Impossible.
Mission Impossible <laughs> มาม่าป้าหน่อยเว้าบ่เป็นมาม่าเว้าบ่เป็น <laughs> เราสิไปเบิ่งหนังทอมครูซเล่นแม่นบ่หามทอมครูซหันทอมครูซสเปล่ะ
Yeah.
เออทอมครูซเล่นว่าสันเราสิไปเบิ่งไอ้ทอมครูซกัน อืม มาหาซื้อ มาหาซื้อป๊อปคอร์นอ้าวน้องเปหลบไม่ได้นะครับ มาหาซื้อป๊อปคอร์นเขาหลงนั่งกัน มาหาซื้อป๊อปคอร์นกันจ้ะมันจะเข้าโรงหนังกันจะไปเบิ่งหนัง
เบิ่งหนังจบแล้วจ้า พี่น้องคะดูหนังจบแล้วเนาะค่ะเนาะเราก็มาเล่นโบว์ลิ่งกันต่อเลยค่ะ หลานชายคนเก่งของใหม่ศรีเนาะค่ะเนาะไอ้เจ้าตัวเล็กเสื้อดำค่ะพี่น้องจ๋าไอ้คนโตนี่ไม่เท่าไหร่ค่ะพี่น้องจ๋าคนโตนี่แพ้ได้ทีหลังเขาค่ะคนนี้เนาะค่ะเนาะแพ้เขาค่ะพี่น้องจ๋าไอ้คนเสื้อดำตัวเล็กเล่นครั้งแรก แต่ก็ชนะค่ะพี่น้องจ๋าชนะทุกคนเลยเนาะค่ะเนาะคนนี้คือได้ที่โหล่ไอ้ชัวเสื้อสีแดงคนนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> เล่นโบลิ่งกันค่ะพี่น้องจะสนุกสนานกันใหญ่เลยค่ะพี่น้องค่ะคนนี้ก็ลูกสาวของไมซีเนาะค่ะเนาะโอ้โอนี่โลนเกือบหมดค่ะพี่น้องจ๋าแต่อีกคนที่สนุกที่สุดก็คืออีคนป้ามันจ้ะพี่น้องจ๋าอีป้ามันนี่คืออินมีความสุขที่สุดเลยค่ะพี่น้องค่ะได้พาเด็กน้อยมาเล่นเนาะค่ะเนาะคืออีป้ามันนี่แหลสุดๆค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> ป้าสนุกกว่าเขาค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าเด็กๆก็สนุกสนานกันเนาะค่ะเนาะโอ้โอ <laughs> เอ้ย <laughs> บ้องมือบ้องมือบ้องมือ <laughs> ของเต๋นี่มากินเนื้อย่างกันต่อจ้าเขาเอิ้นเนื้อเอียงบุตัวนี้นะมันบ่ต้องไอ้นั่นก็ได้ดอกนี่ นี่ค่ะ
อันนี้เป็นน้ำใช่ไหม
อันใดก็กินรสหามมาฮอดห้องแล้วค่ะพี่น้องจ๋ามาฮอดห้องแล้วมาฮอดห้องแล้ว <laughs> โอ้ยเมื่อยแอกแรกค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้ใหม่สีพาเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะพาลูกกับหลานค่ะพี่น้องจ๋าพาหลานไปดูหนังครั้งแรกในชีวิตค่ะพี่น้องค่ะพาหลานสองคนนะคะไปดูหนังครั้งแรกในชีวิตแล้วก็อ่าเล่นโบลิ่งค่ะพี่น้องจ๋าเล่นโบลิ่งก็ครั้งแรกในชีวิตเนาะค่ะเนาะแล้วก็ไปกินเนื้อย่างเกาหลีกันค่ะพี่น้องจ๋าเนื้อย่างเกาหลีที่เป็นเกาหลีแท้ๆเนาะค่ะเนาะมีแต่แล้วสั่งเนื้อสั่งอะไรมาเขาก็มีกิมจิมีผักมีอะไรเป็นกับแกล้มค่ะพี่น้องค่ะนี่อันเด็กหน่อยมวนกรุ๊ปทีมค่ะพี่น้องจ๋าออกจากห้องไปตั้งแต่เที่ยงเนาะค่ะเนาะออกจากห้องไปตั้งแต่เที่ยงจนถึงหนึ่งทุ่มครึ่งค่ะพี่น้องค่ะหนึ่งทุ่มครึ่งถึงกลับมาเข้าห้องเนาะค่ะเนาะแต่เดี๋ยวพี่น้องไม่สีมีอันนี้ให้เบิ่งค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะพี่น้องจ๋าขาเดินกลับบ้านใหม่ศรีได้อันนี้ค่ะพี่น้องคะฮู้บ่ว่ามันคืออะไรเอ่ย เดี๋ยวใหม่ศรีเอาให้เบิ่งนะ อันนี้ ได้หนังควายค่ะ พี่น้องจ๋าหนังควาย ได้หนังควาย <laughs> ได้มาสี่กิโลค่ะ พี่น้องจ๋ากิโลละเท่าไหร่ กิโลละสี่หมื่น สี่หมื่นหกบ่ สี่หมื่นหกหกพันกีบมั้งพี่น้องคะสี่กิโล ใหม่ศรีจ่ายไปเอ่อเท่าไหร่ แสนกับห้าหมื่นห้าพันค่ะ พี่น้องจ๋า แสนกับห้าหมื่นห้าพันเนาะบ่รู้ว่าอันเป็นเงินไทยเท่าไหร่ แสนห้าหมื่นห้าพัน เดี๋ยว เดี๋ยวใหม่ศรีไปคิดเบิ่งก่อนเด้อว่าอันสิเป็นเงินไทยเท่าใดจ้ะพี่น้องจ๋า บาทหนึ่งก็ได้ห้าร้อย อ่า บ่รู้ว่าพี่น้องว่ามันเป็นเงินไทยเท่าใดเดี๋ยวใหม่ศรีขอคิดเบิ่งก่อนเด้อเดี๋ยวใหม่ศรีสิเอาอัน ขึ้นใส่ไอ้ ขึ้นใส่ไอ้ เอาขึ้นใส่ไอ้ จอให้เบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋าหนังควายเนาะค่ะเนาะสี่กิโลค่ะ พี่น้องค่ะหนักอยู่เด้นี่ อันเอาไปฝากแม่ใหม่ศรีค่ะ พี่น้องจ๋าไอ้มาลาวก็ได้ของฝากแม่ก็คือหนังควายเนาะค่ะเนาะ
<laughs> โอเคพี่น้องคะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะใหม่ศรีพาเด็กๆไปเที่ยวเนาะค่ะเนาะไปเที่ยวห้างไปดูหนัง ไปเล่นโบว์ลิ่งไปกินข้าวกันค่ะ พี่น้องจ๋าแล้วก็ พรุ่งนี้ก็จะได้กลับบ้านแล้วค่ะ พี่น้องจ๋าได้กลับบ้านแต่ว่าคงจะไม่ถึงบ้านหรอกเนาะค่ะเนาะเพราะว่าน้องสาวใหม่ศรีเจ็บท้องได้ผ่าไส้ติ่งนอนอยู่ที่โรงพยาบาลใหม่ศรีก็คงจะได้ไปเฝ้าน้องต่อค่ะ พี่น้องคะใหม่ศรีก็น่าจะอยู่กับน้องต่อนอนที่ โรงพยาบาลกับน้องต่อเนาะค่ะเนาะเพื่อได้ช่วยอะไรมากมาย คือช่วยพาเขาไปเข้าห้องน้องห้องน้ำค่ะ พี่น้องจ๋าตอนนี้ ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ด้วยเนาะอยู่คนเดียวก็อยู่คนเดียวคืนนึงไปก่อนก็แล้วกันค่ะ พี่น้องจ๋าพรุ่งนี้ถึงใหม่ศรีถึงจะไปอยู่ด้วยเนาะค่ะเนาะโรงพยาบาลก็ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ค่ะ พี่น้องค่ะ อ่ามาลาวก็ขับรถจากบ้านใหม่ศรีมาก็ประมาณสองชั่วโมงค่ะ พี่น้องคะโอเค คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ค่ะ พี่น้องคะถ้ามักถ้าชอบจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ใหม่ศรีเนเด้อค่ะ พี่น้องคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย อ่าขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมและกำลังใจเนาะค่ะเนาะไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ